มาดูการถามตอบจำนวนสมาชิกในครอบครัวนะคะ Family Question and Answer เราอยากจะทราบว่าในครอบครัวของเพื่อนนะคะมีพี่สาวน้องสาวกี่คนนะคะหรือจะมีพี่ชายน้องชายกี่คนหรือว่าจะมีลูกพี่ลูกน้องมีคุณป้าคุณน้ามีคุณลุงคุณอาทั้งหมดกี่คนนะคะก็ออกมาลองถามกันเลยค่ะคำถามง่ายๆ How many sisters do you have how many sisters do you have ถ้าเรามีสองคนแล้วตอบว่า I have two sisters I have two sisters แต่ถ้าเราไม่มีเลย I have none I have none มาลองฝึกกันนะคะเราก็จะมีโครงสร้างประโยค How many dot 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 do you have ก็เปลี่ยนไปว่าจะเป็น sisters, b r o t h e r cousins, aunt, uncle ทดลองนะคะ How many sisters do you have? I have two sisters. How many brothers do you have? I have one brother. How many uncle s do you have? I have none. ทดลองดูนะคะ Everyone สวัสดีค่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างการพูดสนทนาถามตอบจำานวสมาชิกในครอบครัวกันนะคะคุณเยลีกับคุณราวนี่จะมาสาธิตค่ะ Hi, b r รา n ี่ How many brothers do you haveI have one brotherI have one brotherAnd youHow many brothers do you have oh I have none I have none โอเคนะคะเรลองดูบายบาย hello my friend and teacher my name is Jirachia Peswat n i c k n a m วันใหม่ how many sister do you have bye